นิวเคลียร์ทราบผลสามีติดเชื้อโควิด สิบเก้า กระเตงลูกน้อยรีบไปตรวจทันทีหลังจากที่ทราบผลว่าดีเจหนุ่มเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาและต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลต่อในทันทีก็ทำเอาหลายคนแอบเป็นห่วงภรรยาสาวนิวเคลียร์หรรษาและลูกน้อยน้องไทก้าที่อยู่ใกล้ชิดกันแทบจะตลอดเวลาล่าสุดนิวเคลียร์หรรษาก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมขณะที่พาน้องไทก้าเดินทางไปยังโรงพยาบาลพร้อมเขียนแคปชั่นชี้แจงทันทีว่าเนื่องจากผลตรวจโควิดของพี่เพชรจ้าออกมาว่าติดเชื้อโควิดและพี่เพชรได้เข้ารับการรักษาทางโรงพยาบาลแล้วทางนิวและครอบครัวก็ได้เดินทางไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะนิวเพิ่งทราบผลพี่เพชรเมื่อตอนช่วงบ่ายแล้วก็รีบมาตรวจกันทั้งครอบครัวเลยตอนนี้ทั้งนิวและไทก้ายังปกติดีไม่มีไข้อะไรค่ะเบื้องต้นจะกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันถ้าผลตรวจออกมานิวจะแจ้งอีกทีนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ